สวัสดีค่ะ พบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้อย่างที่เห็นกันเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะคะ มารีวิวปุ๋ยกันต่อรัวๆเลยนะคะ ปุ๋ยตัวนี้นะคะ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะตัวนี้ก็คือปุ๋ยมัลติเทคนะคะ ปุ๋ยมัลติเทคตัวนี้มีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์ของเจ้าปุ๋ยมัลติเทคตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำช้านะคะ จะอยู่ได้ถึงควบคุมสารอาหารอยู่ได้ถึงสี่เดือนเลย มันจะค่อยๆละลายนะคะ เหมาะสำหรับอะไร เหมาะสำหรับเจ้าพวกดอกไม้ กล้วยไม้ แคนตัส ต่างๆ ไม้ประดับต่างๆนะคะ ที่ร้านเรามีทั้งหมดสามสูตรด้วยกันนะคะสำหรับปุ๋ยมัลติเทคนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกตัวนี้เลย ตัวที่นั่งอยู่กับแอมตัวนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ นี่ ลักษณะเม็ดปุ๋ยจะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้า อ่าเจ้าปุ๋ยตัวนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ก็ตัวหน้าสูงเนาะสำหรับเร่งต้น ช่วยในระบบรากนะคะ ให้แข็งแรงทนทาน อ่า อ่าระบบรากดีขึ้นนะคะ สามารถดูดซึมธาตุอาหารได้มากขึ้นนะคะ ถ้าใส่ปุ๋ยตัวนี้ไปนะคะเจ้าปุ๋ยตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ๋ยละลายช้าเนาะ จะอยู่ทั้งหมดสี่เดือนเลย ก็คือจะช่วยให้เวลาฝนตกนะคะ เวลาพวกกล้วยไม้ดอกไม้อย่างนี้เนาะ เวลาฝนตกเนี่ย ปุ๋ยมันจะถูกละลายไปหมดเลย หรือเวลาเรารดน้ำปุ๋ยมันก็จะละลายไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ซึ่งดอกไม้กล้วยไม้ไม้ประดับพวกนี้มันจะต้องการให้อยู่ต่อไปนานๆได้อีกนะคะ เจ้าปุ๋ยพวกนี้ก็จะเหมาะสำหรับใส่กล้วยไม้ดอกไม้ประดับหรือแคนตัสต่างๆของลูกค้านะคะ ต่อไปสูตรต่อไปจะเป็นตัวนี้เลย สิบหก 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 ถ้าต้นของลูกค้าแข็งแรงพอประมาณ ดอกกำลังออก แล้วก็ยังอยากให้มันตัวนี้นะคะ จะเป็น บำรุงอย่างสม่ำเสมออย่างสม่ำเสมอในทุกๆส่วนนะคะ ใช้เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้คือลักษณะของปุ๋ยนะคะ สีจะแตกต่างกันนิดหน่อย อ่า ถ้าต้องการเร่งหรือว่าบำรุงทั้งสามสูตรทั้งสามส่วนนะคะ ก็ใช้เป็น สิบหก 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 ได้เลยค่ะลูกค้า ต่อมา จะเป็นสูตร สิบสอง ยี่สิบห้า สิบสี่ สูตรนี้ช่วยอะไร ถ้าลูกค้าอยากให้สีดอกสวยๆ ต้นแข็งแรงนะคะ แนะนำเป็นสูตรนี้เลยค่ะ สิบสอง ยี่สิบห้า สิบสี่ ตัวนี้จะช่วยให้ดอกแข็งแรง สีสวย สีสดทนนาน อย่างที่บอกนะคะ ปุ๋ยพวกนี้จะอยู่ได้นาน จะดูดซึมอาจจะทำให้ต้นไม้เนี่ยค่อยๆดูดซึมสารอาหารไปได้นานเลยนะคะ จะไม่เหมือนปุ๋ยอย่างอื่นที่เราไม่แนะนำมานะคะ มันจะทำให้ดอกไม้ต้นไม้ของเราเนี่ยอ่าค่อยๆดูดซับสารอาหารไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเวลาฝนตกแล้วปุ๋ยเราจะละลายหายไปเนาะ ตัวนี้จะช่วยในต่างๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปกังวลแล้วว่าเดี๋ยววันนี้ฉันลืมใส่ปุ๋ยพรุ่งนี้ฉันจะต้องใส่ปุ๋ยอะไรอย่างนี้ ตัวนี้หมดปัญหาไปได้เลย ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ปลูก ดาวเรืองทานตะวัน ปอเทืองต่างๆ กล้วยไม้ต่างๆ แคนตัสต่างๆนะคะ แนะนำปุ๋ยทั้งสามสูตรนี้ของมัลติเทคเลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะสนใจ กดติดตามแล้วก็ กดเข้ามาสอบถามได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ